บทนี้โค้ชวรรณจะว่าด้วยเรื่องของการไลฟ์สวยๆแบบมีฉากหลังนะมีฉากหลังด้วยมีหน้าเราด้วย ด้วยฉากหลังสวยๆก็แล้วแต่เราจะเลือกมานะจะเป็นเกี่ยวกับสินค้าของเราหรือบริการของเราเกี่ยวกับบริษัทหรือเกี่ยวกับธุรกิจของเราอย่างนี้ก็ได้นะเอามาทำเป็นฉากหลังสวยๆเวลาเราออกไลฟ์นะด้วยมือถือเครื่องเดียวนะไปดูกันเลยค่ะ เรามาทำไลฟ์สดที่มีฉากหลังสวยๆด้วย Camera Fi Live กันนะคะเริ่มเลยค่ะแตะที่คำว่าหน้าจอนะถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่าสกรีนใช่ไหม แบบนี้ค่ะแตะเข้าไปชิบเนี่ยจะเป็นกรอบสีแดงแบบนี้เริ่มต้นแบบนี้นะคะแล้วก็ไปแตะคำว่า start ค่ะชิบ มาถึงตรงนี้เราจะเห็นไอคอนสีเทาอยู่ด้านบนนะคะเล็กๆอยู่ด้านบนนั่นนะคะมีคำว่า live อยู่นะคะแตะตรงไอคอนสีเทาค่ะชิบ เดี๋ยวเราจะโชว์หน้าเรานะคะแตะคำว่ากล้องค่ะ ชิบ อ่าเห็นไหมคะหน้าเรามาแล้วนะเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะตรงกากบาท ปิดค่ะชิบแบบนี้นี่ฮะหน้าเรามาแล้วเนี่ยเราจะขยายให้ใหญ่แบบไหนก็ได้นะแล้วแต่เราตรงนี้นะคะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่เราจะจัดนะตำแหน่งที่เหมาะๆหน่อยด้านล่างหน่อยทีนี้ ทีนี้เราก็จะไปเอาฉากหลังมาค่ะ ตรงนี้แล้วแต่มือถือของแต่ละคนนะคะว่าคุณเก็บภาพไว้ที่ไหนนะของโค้ชวรรณอยู่ที่คำว่าอัลบั้มตรงนี้ค่ะแตะเข้าไปค่ะชึบโค้ชวรรณก็จะแตะเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะแตะเลยค่ะชึบแบบนี้เห็นไหมคะมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะรูปภาพที่เราเตรียมไว้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะอันนี้โค้ชวรรณทำให้ดูแบบแนวตั้งนะคะถ้าไลฟ์แบบแนวนอนก็ให้คุณเอียงโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะคะและก็ทำขั้นตอนเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะทีนี้ถ้าเราจะไลฟ์ทำยังไง แตะที่หน้าเรานี่แหละค่ะหน้าตรงนี้ค่ะชึบเนี่ยมันจะมีคำว่า go ขึ้นมานะคะและก็แตะคำว่า go เลยค่ะชึบนี้นะถึงหน้าต่างตรงนี้เขาก็จะมาบอกเราว่าเราจะกำลังจะไลฟ์ไปที่ไหนนะคะตรงนี้ก็เป็นอรวรรณแพทนี่ก็เป็น Facebook ส่วนตัวของโค้ชวรรณนะที่ว่าโค้ชวรรณจะไลฟ์ไปนะและก็แตะตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนี้นะคะตั้งค่าแล้วแต่เราจะเลือกว่าเป็นสาธารณะเป็นเพื่อนหรือเป็นส่วนตัวนะคะอ่าจิ้มไปได้เลยใครชอบแบบไหนก็จิ้มไปได้เลยนะคะ อ่าค่าความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวตั้งกับแนวนอนแล้วแต่เราตั้งกล้องด้วยนะคะอ่าดูด้วยนะตรงนี้แล้วก็แตะคำว่าสร้างเลยค่ะอ่าเรียบร้อยแบบนี้นะคะ นี่คือเรา on air ที่ Facebook แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าไลฟ์ไปที่ Facebook ทำยังไงให้กลับไปดูที่ อี พี แปดนะคะโค้ชวรรณอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าเมื่อเราไลฟ์เสร็จแล้วเราจะปิดไลฟ์ได้ยังไงนะคะแตะไปที่ตัวเราเลยค่ะชึบแบบนี้นะคะและก็จะมีคำว่า stop ขึ้นมานะคะ แตะคำว่า stop เลยค่ะแตะเข้าไปเลยค่ะชึบ เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างคะเราได้ทำการไลฟ์สดด้วยฉากหลังสวยๆที่เรา create ขึ้นมาเองนะคะอาจจะนำเสนอสินค้าอาจจะเป็นหน้าเพจของเราสินค้าที่เราต้องการนำเสนอหรือเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับธุรกิจของเราก็ได้นะคะโดยใช้มือถือก็ทำได้ค่ะนะโค้ชวรรณจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเรื่อยๆกดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจโค้ชวรรณด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ